เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับตอบปัญหาใครหิว
ใคร หิว โอ
แม่
้
ช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยขึ้นไปภาคเหนือเลยเชียงใหม่เลย
ค่ะ โอ้รู้ค่ะว่าไปทำอะไรไปงานพืชสวนโลกใช่ไหมดูดอกไม้โอ้โหแล้วอยู่หลายเดือนด้วยบรรยากาศก็ดีใช่ไหมคะ
ไปงาน นี่นอน ถูกต้อง ถูกต้องครับแล้วชื่อแกแหมตรงเลยนะครับคุณบุษบานะฮะ
ทำไมคะ คำถามของคุณบุษบา
นี่พาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็อยากจะไปรับประทานข้าวซอยอร่อยๆปรากฏว่า
ค่ะ อืม
ไปต่อคิวครับร้านข้าวซอยชื่อดังร้านอะไรฮะ
ฟ้าหามฟ้าหาม
ฟ้าหามฟ้าหามฟ้าหามอย่างนั้นเลย
ฟ้าห้ามนั่นเองอ่ะแล้วคนเยอะไงคะก็เลยแบบรอไม่ไหว
โอเค คนเยอะ ครับผม
เลยอยากจะให้เราเนี่ยแนะนำร้านข้าวซอยอื่นๆที่อยู่ในละแวกเดียวกันเนี่ยมีหรือเปล่า
มีครับผมนะครับจากทีมงานของเรานะครับส่งลงพื้นที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ
โอ้โหคุณพี่
แล้วไม่มีตังค์จ่ายก็เลยต้องขึ้นรถทัวร์ไปเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ไป survey มาร้านนี้เลยครับร้านน้องห่อ
ค่ะ โอ้ คล้ายๆกันนะ
คราวนี้ครับเขามีข้าวซอยหลายชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยน่องไก่ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวซอยหมู
อ่ะ ค่ะ อืม
นะฮะหรือว่าจะเป็นข้าวซอยลูกชิ้นไข่เค็มนะครับอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวก็มีด้วยนะที่นี่
โอ้โห เหมาะมากอ่ะ
นะครับไปโดนกันได้นะครับอยู่ข้างๆสวนหลวงร9นะครับแล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 4 โมงเย็นครับ
โอ้โหฟังคุณพี่แล้วเนี่ยเชื่อเลยนะคะว่าคุณบุษบาอยากจะโดนอย่างแน่นอน
ครับ
ในเรื่องของการรับประทานข้าวซอยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคนไหนตอนนี้เนี่ยกำลังจะนั่งเครื่องเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะไปงานพืชสวนโลกแล้วอยากจะเก็บตกการรับประทานข้าวซอยนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเบื่อการรอคิวนานใช่ไหมคะอาจจะร้านฟ้าห้ามหรือร้านไหนๆก็ตามมีร้านแนะนำไหมอย่างที่คุณพี่บอกเลยค่ะไปที่ร้านนี้ค่ะข้าวซอยน้องห่อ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 
ครับ ครับ น้องห่อ น้องห่อน้องห่อน้องห่อ
ไปเลยค่ะร้านนี้เด็ดจริงอะไรจริงนะคะมีหลากหลายเมนูให้คุณเลือกค่ะแล้วก็เช่นเคยคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยนะคะที่อยากจะให้เราแนะนำเมนูแบบนี้หรือว่ามีคำถามสงสัยแบบนี้ค่ะเข้ามาได้เลยค่ะไม่ว่าจะถามทาง Facebook มาอีเมลมาจดหมายมาทางไหนเราตอบกลับทุกช่องทางอย่างแน่นอน
ส่วนผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้าไปดูรายการของเรานะครับไปดูวิธีการทำอาหารนะครับร้านอาหารร้านไหนอร่อยนะครับหรือว่าจะแหมมีอะไรบ้างย้อนหลังเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ
อืม ค่ะ
www.foodplanettv.com ครับ
ถูกต้องค่ะและสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเสียดายมากนะคะเราทั้งสองคนเนี่ยนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้าเวลาเดิมกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการรวมพลคนชอบชิมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะ